เอาละครับ สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับ ดาวเสาร์เกิดการย้ายครั้งยิ่งใหญ่อีกแล้วนะครับ แต่มันก็จะมีบางช่วงนะครับที่ย้ายกลับมาราศีเดิมนะครับ ก็คือราศีมีนเนาะ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ภาพรวมนะครับของดาวเสาร์นะครับ ก็จะย้ายไปอยู่ที่ราศีกุมยาวนานถึง สอง ปีเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับอาจารย์แฟร์ก็จะมาเล่าให้ฟังในแต่ละราศีนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และเราควรจะรับมือยังไงนะครับ ดาวเสาร์นะครับเป็นดาวที่เกี่ยวกับความรับผิดชอบ ความอดทนนะครับ ความคิดมากนะครับ เรื่องอะไรที่ใหญ่ๆ มักจะเป็นเรื่องของดาวเสาร์ซะส่วนใหญ่เลย ซึ่งดาวเสาร์เนี่ยโดยปกติเป็นดาวที่ทำให้เรานะครับคิดมากคิดการใหญ่ ซึ่งโหรท่านอื่นๆนะครับมักจะบอกว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความทุกข์นะครับ ดาวแห่งอะไรที่ไม่ดี แต่ที่จริงแล้วน่ะดาวเสาร์อ่ะมีพลังมากนะครับ การจะทำงานใหญ่ๆนะครับ เราก็ต้องกุมดาวเสาร์เอาไว้ให้อยู่ด้วยด้วยนะครับ ซึ่งรอบนี้นะครับดาวเสาร์อ่ะเป็นดาวธาตุดินนะครับ ได้ย้ายเข้าสู่ราศีธาตุลมนะครับของราศีกุมนะครับ ซึ่งถ้าแปลง่ายๆก็คือดินไปเจอกับลมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ทำอะไรนะครับ ลมพัดลมเพนะครับ จับกระแสนะครับ มักจะไม่ได้อะไรดังที่ใจหวังนะครับ เราต้องทำอะไรมั่นคงตั้งใจทำแบบให้มันเกิดความยั่งยืนไปเลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับการจะตั้งลำทำอะไรใหม่ๆนะครับ ตั้งหลักปักฐานนะครับทำไปเลยนะครับอย่างมุ่งมั่นนะครับ อย่าทำแบบเลาะแหละเลาะแหละ เพราะตอนนี้นะครับดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมเราจะทำเป็นเล่นๆไม่ได้แล้วนะครับสำหรับลัคนาเมษนะครับ ดาวเสาร์เข้าสู่เรือนลาภะเป้าหมายในชีวิตนะครับก็จะต้องชัดเจนขึ้นมีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่จากแรงพักน้ำแรงความพยายามนะครับ ดาวเสาร์ที่เคลื่อนเข้ามาจะไม่มีคำว่าฟลุกอีกต่อไป มิตรแท้นะก็จะชัดขึ้นมิตรเทียมก็จะหายออกไปนะครับจากการที่ดาวเสาร์เปลี่ยนแปลงในครั้งนี้สำหรับคนราศีเมษนะครับเมื่อดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมคนที่เป็นมิตรแท้ก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับมีน้ำใจกับเรามากขึ้นเนาะส่วนคนที่เข้ามาเล่นๆนะก็จะโดนเฟดตัวออกไปนะครับด้วยพลังของดาวเสาร์นั่นเองข้อควรระวังช่วงนี้ก็ต้องคัดกรองเพื่อนคิดใหม่ทำใหม่วางใจใครก็ต้องคิดใหม่ดีๆนะครับมีลาภผลเข้ามาแต่มักจะเกิดจากความอดทนพยายามของเรานะครับในการสะสมทรัพย์นะครับในการค่อยๆซื้อหุ้นอะไรอย่างนี้นะจะมีลาภปันผลเข้ามานะครับเคล็ดลับการทำบุญทำบุญเสริมดวงกับเด็กกำพร้าแล้วก็วางแผนเป้าหมายนะครับให้ยาวให้ลึกนะครับแล้วก็ให้ชัดเจนครับอย่าทำอะไรแบบตามกระแสเกาะกระแสนะครับไม่เอานะครับสำหรับคนราศีเมษครับสำหรับลัคนาพฤษภดาวเสาร์เข้าสู่เรือนกัมมะนะครับผลดีนะครับก็คืองานหนักแต่มั่นคงครับสามารถสร้างชื่อเสียงได้ในระยะยาวนะครับซึ่งการที่ดาวเสาร์นะครับเข้าสู่เรือนกัมมะก็จะหมายถึงสิ่งใหญ่ๆจะเข้ามาในชีวิตนะครับเราก็ต้องรับให้ไหวไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับงานใหม่นะครับหรือว่าการย้ายที่ทำงานอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับงานจะเกิดขึ้นกับคนที่ลัคนาราศีพฤษภนี้เลยนะครับข้อควรระวังครับก็อาจจะทำให้เกิดความเครียดนะครับในเรื่องหน้าที่การงานพยายามรีแลกซ์หน่อยนะครับหาเวลาพักผ่อนพักสายตานอนหลับให้เพียงพอแล้วก็ระวังเรื่องเจ้านายผู้ใหญ่ก็จะมีความคาดหวังกับเราสูงถึงแม้ว่าจะแบกอะไรไว้เยอะนะแต่ยังไงนะครับเราก็ต้องสู้นะเพราะว่า ดาวเสาร์เข้ามาตรงนี้มันก็เป็นโอกาสนะครับที่เราจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้รับโปรเจกต์ใหญ่ๆแต่ก็ต้องแบกรับความเหนื่อยนะครับเอาไว้เยอะเหมือนกันครับเคล็ดลับการเสริมดวงครับก็ให้คนลัคนาพฤษภทำบุญเกี่ยวกับโลงศพหรือว่าไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่นะครับแล้วก็จัดระเบียบงานประจำวันให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ออกกำลังกายด้วยครับลัคนาเมถุนครับเสาร์เข้าสู่เรือนสุภะก็จะได้ครูที่ดีแต่ก็เป็นครูที่โหดเหมือนกันต้องใช้ความพยายามในการเรียนรู้เข้าใจมีการออกไปหา connection นะครับถึงไกลถึงต่างประเทศหรือการติดต่อต่างประเทศแต่ก็ได้มาแบบยากลำบากเหมือนกันนะต้องใช้ความพยายามในการทำงานนะครับหรือว่าการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆปัญหานะครับระวังเรื่องเอกสารการงานจะติดขัดการติดต่อประสานงานการสื่อสารนะครับก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับการสื่อสารที่ไม่ตรงไม่เข้าใจกันเป็นอุปสรรคได้นะก็ต้องระวังเรื่องเอกสารการเดินทางการเรียนหรือว่าพาสปอร์ตนะครับเคล็ดลับเสริมดวงก็คือทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาการบริจาคหนังสือนะครับศึกษาธรรมะเพิ่มโชคลาภให้กับเรานั่นเองครับสำหรับลัคนากรกฎดาวเสาร์เข้าสู่เรือนกัมมะนะครับก็จะมีโอกาสได้ปลดหนี้ได้ย้ายจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งครับปิดบางสิ่งนะครับอาจจะปิดหนี้นะครับแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ได้ต้องทิ้งเรื่องบางอย่างแล้วก็ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้นะครับแต่แน่นอนครับเมื่อมันเป็นดาวเสาร์ก็จะมีความยากลำบากต้องใช้ความพยายามก็จะมีความยากลำบากต้องใช้ความพยายามนะครับแล้วก็ต้องใช้บทเรียนนะครับหรือว่าความเจ็บปวดนะครับในการที่จะปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างให้หลุดพ้นไปจากชีวิตนะครับข้อควรระวังนะครับก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ระวังเรื่องโรคนะครับที่อาจจะเป็นเรื้อรังไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้นะครับโรคเกี่ยวกับมะเร็งนะครับก็ระวังเรื่องความเครียดครับการซึมนะครับเป็นโรคซึมเศร้าความเครียดนะครับเคล็ดลับเสริมดวงครับปล่อยปลาบริจาคของให้เด็กยากไร้ทำสมาธิสวดมนต์เป็นประจำพยายามใช้ธรรมะกล่อมเกลาจิตใจนะครับลัคนาสิงห์ดาวเสาร์เข้าเรือนปัตตานีนะครับเรือนแห่งคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาผลดีนะครับก็คือคู่รักคู่ครองนะครับก็อาจจะมีมาให้เลือกนะครับแต่ก็จะเป็นรักที่ปนๆกับความทุกข์มาบ้างหรือว่ามีความยากลำบากในการจะคบใครนะครับหรือว่าในการที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครนะครับหุ้นส่วนการงานคุยกันยากขึ้นก็อาจจะมีปัญหากันนะครับมีปากเสียงทะเลาะกันขอให้ใจเย็นๆนะครับในเรื่องคำพูดคำจาเนาะหรือการวางตัวนะหรือการแสดงออกให้อีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็เทคนิคการทำบุญเสริมดวงนะครับก็คือทำบุญเป็นคู่หรือเสริมดวงเรื่องความรักใช้เวลานะครับอยู่กับคู่ให้มากขึ้นครับแล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็จะดีขึ้นครับแต่ช่วงนี้ก็ต้องอดทนนะครับยังไงก็ระวังเรื่องการมีปากเสียงกับคู่ครองนะครับหรือว่าหุ้นส่วนนะครับสำหรับลัคนากันครับดาวเสาร์เข้าเรือนอรินะครับก็ต้องปรับสุขภาพนะครับพักผ่อนให้เพียงพออย่าพยายามมีหนี้ในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นหนี้ที่เรื้อรังแล้วก็ยาวนานเคลียร์ไม่จบไม่สิ้นนะครับสำหรับลัคนากันนะครับการทำงานก็อย่าไปขัดผลประโยชน์นะครับหรือพยายามไปสร้างศัตรูที่ไหนเพราะช่วงนี้นะครับจะเสียเปรียบอย่างมากเลยครับในการสร้างศัตรูเลยมีคดีความนะครับเคล็ดลับเสริมดวงก็คือทำบุญให้กับโรงพยาบาลนะครับหรือว่าบริจาคยาแล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับให้เราอะลดความเครียดนะครับลดเรื่องอื่นๆบ้างนะครับใช้เวลารีแลกซ์ไปเดินเที่ยวดูสวนสาธารณะดูไปเที่ยวสวนสัตว์อะไรอย่างนี้นะครับทำให้จิตใจนะครับ โล่งเบาขึ้นนะครับต่อมาครับลัคนาตุลครับดาวเสาร์เข้าเรือนปุตตะนะครับโครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่เข้ามาครับยิ่งใหญ่ด้วยครับแต่ว่าก็จะเป็นอะไรที่มันหนักหน่วงยากในการเริ่มต้นใหม่นะครับหรือว่าช่วงนี้นะครับถ้าใครที่คิดจะมีลูกก็อาจจะต้องพับโปรเจกต์ไว้ก่อนนะครับเนาะโปรเจกต์ก็จะมีแรงกดดันความสัมพันธ์กับลูกกับบริวารก็จะไม่ค่อยราบรื่นมีปากมีเสียงกันนะครับแต่ถ้าเกิดโชคดีนะครับก็อาจจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆถึงมันจะยากลำบากแต่ก็จะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเลยครับเคล็ดลับเสริมดวงครับก็คือทำบุญกับเด็กกับโรงเรียนเด็กกำพร้านะครับออกไปพักผ่อนวาดรูปคลายเครียดนะครับทำอะไรที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับต่อมาครับลัคนาพิจิกนะครับดาวเสาร์เข้าเรือนพันธุครับอาจจะได้ลาภก้อนใหญ่นะครับอาจจะซื้อบ้านใหม่ก็จะมีหนี้ก้อนใหญ่เป็นไปได้นะครับเนาะอาจจะมีปากเสียงกับคนในบ้านนะครับมีเรื่องเกี่ยวกับความกดดันนะครับความคาดหวังจากคนในบ้านอะไรอย่างนี้นะครับก็เกิดความเครียดได้นะครับก็อยากจะให้พยายามปล่อยวางความเครียดแล้วก็ไปทำบุญโดยการบริจาคอาหารนะครับเสริมฮวงจุ้ยบ้านนะครับให้บรรยากาศในบ้านนะครับน่าอยู่นะครับดีขึ้นนะครับต่อมาครับลัคนาธนูดาวเสาร์เข้าสู่เรือนสหชะการเดินทางที่ไม่หยุดหย่อนไกลและก็หนักหน่วงครับก็ให้ระวังเรื่องคำพูดนะครับหรือการเข้าใจผิดการสื่อสารการเดินทางครับระวังจะติดขัดนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ให้ระวังเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาธนูนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีข้อดีนะครับเพราะว่าเนื่องจากต้องเดินทางบ่อยนะครับก็อาจจะมีการสื่อสารใหม่ๆปฏิสัมพันธ์กับคนใหม่ๆก็แต่ก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะครับการเดินทางเป็นพิเศษเคล็ดลับเสริมดวงครับก็คือบริจาคหนังสือช่วยเหลือเรื่องการศึกษาแล้วก็ให้ระวังคำพูดนะครับในการร่างสัญญาทำอะไรต่างๆก็ให้ระวังเป็นพิเศษครับลัคนามังกรครับดาวเสาร์เข้าเรือนกระดุมพระนะครับผลดีก็คือการเงินนะครับมั่นคงระยะยาวได้เงินก้อนใหญ่นะครับแต่ว่าช่วงแรกนะครับเงินก็อาจจะติดชะงักบ้างครับต้องอดทนอาจจะได้เงินใหญ่แหละแต่เช็คยังไม่ออกประมาณนี้นะครับก็ให้ระวังคอยดูเรื่อง cash flow ให้ดีนะครับว่าเงินนะครับสภาพคล่องเป็นยังไงนะครับในช่วงนี้นะต้องบริหารหนี้สินด้วยนะครับระวังอย่าให้เป็นหนี้สินในช่วงนี้นะเพราะว่าก้อนใหญ่เลยนะครับช่วงนี้เงินจับเงินอ่ะก็จะเป็นก้อนใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะแล้วก็เคล็ดลับเสริมดวงครับทำบุญอาหารหรือว่าบริจาคสิ่งของนะครับข้าวสารครับให้กับคนยากไร้นะครับวางแผนการเงินระยะยาวนะครับให้ชัดเจนนะครับมี step นะครับแล้วก็เวลาจะลงทุนอะไรนะครับก็ให้ดูให้ดีนะครับอย่าไปลงทุนมั่วนะครับช่วงนี้นะครับต่อมาครับลัคนากุมครับดาวเสาร์เข้าเรือนตนุเป็นช่วงเวลาที่วางชีวิตใหม่ทั้งหมดเติบโตขึ้นใหม่เราต้องอดทนเพราะว่าช่วงนี้นะครับทั้งดาวเสาร์แล้วก็ดาวราหูนะครับทับลัคนาในพร้อมๆกันเลยนะก็จะมีเรื่องความเครียดนะครับการกดดันในจิตใจนะครับสุขภาพก็ต้องดูแลให้ดีนะครับอย่าให้คิดมากจนเกินไปหรือว่าปล่อยให้ตัวเองนะครับเป็นโรคซึมเศร้าเนาะการกดดันตัวเองก็ต้องคอยระวังหาอะไรรีแลกซ์ทำนะครับก็ให้ทำบุญเกี่ยวกับชีวิตใหม่นะครับปล่อยสัตว์ออกกำลังกายนะครับนั่งสมาธิฝึกสติอ่านหนังสือใหม่ๆนะครับของใหม่ๆนะครับอะไรใหญ่ๆก็จะมาหล่นทับเรานะครับจัดการดีๆนะครับแบ่งสัดแบ่งส่วนนะครับค่อยๆจัดการไปทีละอย่างครับทีละประเด็นนะครับต่อมาครับลัคนาสุดท้ายแล้วนะครับก็คือลัคนามีนครับดาวเสาร์เข้าสู่เรือนวินาศครับ แค่ฟังชื่อเรือนก็หนักหน่วงแล้วเนาะเพราะฉะนั้นนะครับก็ให้ระวังเรื่องโรคซึมเศร้านะครับมาแน่ๆเลยครับเนาะเพราะทั้งเสาร์แล้วก็ทั้งราหูเข้านะครับอันตรายนะครับระวังความเครียดสะสมเป็นกำลังใจให้นะครับก็ระวังเรื่องความลับที่อาจจะถูกคนอื่นมาขุดคุยและเปิดเผยครับก็พยายามนะครับทำบุญเยอะๆเป็นห่วงจริงๆนะครับสำหรับคนลัคนามีนนะครับต้องล้างกรรมเก่านะครับหนี้เวรหนี้กรรมเก่าๆนะครับจะได้หมดไปนะครับมีโอกาสนะครับก็ปล่อยวางครับพอดาวเสาร์เข้าสู่เรือนวินาศนะครับทำอะไรไม่ได้เลยครับนอกจากปล่อยวางอย่างเดียวครับวางความหนักหน่วงนั้นนะให้ห่างจากตัวนะครับซึ่งต้องพยายามอย่าไปคิดถึงมันเนาะเวลามีปัญหาอะไรก็พยายามผลักปัญหาออกไปจากตัวก่อนนะครับอ่าเคล็ดลับเสริมดวงนะครับก็ให้ถือศีลห้านะครับแล้วก็ปฏิบัติธรรมให้เยอะๆแล้วก็ทำบุญนะครับปล่อยปลาหน้าเขียงนะเน้นนะครับเนาะปล่อยปลาหน้าเขียงจริงๆนะครับก็สวดมนต์นั่งสมาธินะครับสรุปตอนท้ายนะครับดาวเสาร์นะครับไม่ได้มาทำร้ายเรานะครับแต่มาเพื่อให้เราเรียนรู้นะครับมีอะไรใหญ่ๆนะครับมาให้เราทำนะครับมาทับลัคนาบ้างหรือว่ามาสู่เรือนต่างๆทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเรื่องใหญ่ๆในในลัคนาต่างๆนะครับที่ได้พูดไปนะครับยังไงก็ตามนะครับก็ขอให้ใช้สตินะครับมีสติเยอะๆนะครับแล้วก็ตั้งใจนะครับรับความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับด้วยหัวใจที่ตั้งมั่นนะครับแล้วก็มั่นคงอย่าไปหวั่นไหวนะครับเพราะว่าดาวเสาร์นะครับเป็นธาตุดินพอเข้าสู่ราศีกุมนะครับซึ่งเป็นธาตุลมเนี่ยมันก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลงวูบวาบวูบวาบมากนะครับแต่เราก็ต้องทำตัวนะครับให้เข้มแข็งนะครับแล้วก็ตั้งมั่นไว้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องอาจารย์แฟร์ไว้นะครับเพราะว่าเราจะไม่หลงทางครับเมื่อรู้ว่าดวงดาวจะพาเราไปไหนแล้วพบกันใน อี พี ต่อๆไปครับ